BV ก็จะออกสไตล์กระแทกกระแทกนะ จะต้องใช้ไม้ 20 มิลทำนะไม้ตัวนี้มันตากฝนไม่ได้นะแต่น้ำหกได้อะไรได้ไม่เป็นไรนะ18เสียงกลางก็เสียงกลางจะเป็นตัวคางหมูนะลูกค้าเป็นตู้คางหมูเสียงกลาง400 วัตต์แม่เหล็ก155 400 วัตต์แม่เหล็ก155โครงปั๊มนะ15 นิ้ว แหลมเป็นแหลมจรวด แหลมจรวดก็ที่งานวัดที่เขาใช้รถแห่เขาใช้กันแม่เหล็ก150 300 วัตต์นะของนากาชิทั้งหมดจะต้องใช้ไม้16 มิลทำ เสาก็จะมีให้ไปนะเสียบถ้าลูกค้าชอบเสียบเสาก็เสียบได้แต่ไม่เสียบก็ไม่เป็นไรฮะไม่เลิกกันมีขายางอยู่แล้วชุดนี้จะเป็น power 2 ตัวเป็นระบบสเตอริโอระบบสเตอริโอหมายถึงว่าไงมันแยกเบสแยกกลางตัวล่างแล้วก็จะมาขับเบสอย่างเดียวนะตัวล่างก็เป็นตัว NK36 1,200 วัตต์นะตัวบนก็เป็นรุ่น165 1,000 วัตต์ 1,000 วัตต์ก็มา ขับเสียงกลางเสียงกลาง4ใบเลยนะ แล้วก็ยังมีปรีเป็นปรีคาราโอเกะจะเล่นไม้ได้2ตัวเล่นการ์ด USB ได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะถ้าลูกค้าทำ4x4ลูกค้าสามารถเพิ่มตู้ได้เลยของปั๊มนะ 4x4